โอ้
บ่หนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาร้านลาบนาไร่เดียวครับผม วันนี้นึกหิวลาบขมๆครับก็เลยมาสั่งป้าครับอยู่ตลาดนาไร่เดียวครับ
อันนี้หมูพวงพวงกี่บาทอะป้า
ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลปีใหม่ของไทยนะครับ คงจะเดินทางถึงบ้านกันหลายคนแล้วครับ ขอให้มีความสุขกับเทศกาลเด้อครับพี่น้อง
แหนมหน่อย โอ้
ไหนที่ยังมาไม่ถึงก็เดินทางปลอดภัยครับผม
เฮ็ดขายน้ำ โอ้
มีฮอดแหนมขายครับ
เป็นเนื้อห่อจักบาทครับแหนม แหนมเนื้อห่อจักบาท
ผมจะมากินร้านลาบของ ตากายายนี่ประจำครับ แต่ว่านานจะได้สั่งทีนึงครับ ส่วนมากจะ สั่งเป็นพวกต้มขมอะไรครับ ต้มขมต้มแซ่บครับ แต่เสียอย่างเดียวครับร้านนี้แกไม่มีข้าวเหนียวขาย มีแต่ข้าวเจ้าข้าวสวยครับ บรรยากาศภายในร้านของแกครับ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยครับ
เขามาอยู่คนละหลายต้น
หลังจากที่แกทำ อาหารตามสั่งให้ลูกค้าแล้วครับ แกก็จะมา ก้อยขมลาบขมให้ผมครับ แกใส่ให้หลายจริงๆครับ แกทำอร่อยครับทำแบบ พื้นบ้านเลย รสชาตินี่จัดจ้านเลยครับ เครื่องปรุงเครื่องเทศก็สุดยอดครับข้าวคั่วหอมๆโอ้
อืม ไม่ยาก
กับข้าวร้อนๆโอ้สุดยอดเลยครับ
นั่งขาไปบ้านเขาร้านเสริมสวยก็เลยหิว
มากินด้วยกันนะครับพี่น้อง
แล้วกลับมาเปิดโดนยังครับเนี่ย
โอ้ยอยู่มาเป็นเดือน2 เดือนแล้ว
เออ ขี่รถผ่านมา
ที่
จะแวะหลายทีไม่เห็น
ตอนแรกน่ะบ่ได้อยู่มื้อใดขายเบิดตะวันก็ไปสวน
โอ้
เป็นเดือนแล้วที่ขายอยู่เนี่ย พอบ่าย 2บ่าย 3นี่ก็ หาตัดตองแหน่ไปให้ไปสวนไปจั่งซั้นล่ะ ไปอยู่ มีแนวไปกับปิดก็ไป ผม
ผมครับ
แต่ว่าพูดถึงมาเฮ็ดน่ะมาเป็นเดือนแล้ว
โอ้
อยู่ มันไปหลายรอบเนาะ ย้ายไป นี่เขาก็อยากให้ไปแต่ว่าบ่ทันไปดอกสงกรานต์พุ่นน่ะ
เอา ตากับยายมางี้ใครเลี้ยงหลานให้เราอะ
เขาก็มีคนเลี้ยง
โอ้
ยายก็เลี้ยงอยู่แต่ว่าสองคนก็ซอยเราให้เรามีแรงซื่อๆนี่ล่ะ บัดนี้อีหนึ่งไปโรงเรียนแล้วก็เหลือคนน้อยคนน้อยก็กำลัง นี่แล้วก็บ่ยากปานใดดอก เนี่ยมื้ออื่นมื้อฮื้อเขาก็จะมา
มาปีใหม่
ปีใหม่ก็สิขายมื้ออื่นอีกมื้อนึง พุ่นวันที่ 2มื้อลงสิขาย
อันนี้แกทำแป๊บเดียวเสร็จเลยครับ นี่ก็เตรียมจัดใส่จาน นี่ดูสีสันครับพี่น้อง แซ่บคักครับ มาเด้อมาเด้อกินด้วยกันครับผม
คนขายข้าวอยู่นี่แหละลูก
โรยหอมผักชีนิดหน่อยนิดหน่อย นี่ก็เตรียมผักครับ ผักแกก็จะมีอะไร แตงกวาครับ แล้วก็ ถั่วฟักยาว มามาครับกินด้วยกันครับพี่น้อง สีสันน่ากินมากๆเลยครับ สุขสันต์วันปีใหม่เด้อครับ มามาข้าวสวยร้อนๆครับ แตงกวาผักกาดพริกกระเทียม ถั่วฟักยาวครบชุดครับผม แม่น่ามีฟักลิ้นฟ้าครับ มามากินด้วยกันครับพี่น้อง